สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องออนไลน์แมนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย True Move H นะครับ ซึ่งในส่วนของคลิปวิดีโอนี้จะมาแจกทั้งหมดนะครับ สิบเจ็ด ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของเน็ตนะครับ อยู่ที่ ห้า กิก สอง กิก หนึ่ง กิก สองร้อยห้าสิบ เอ็ม บี สี่สิบแปด กิก สิบสอง กิก และ สิบ กิก นะครับ ในส่วนของระยะการใช้งานนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามสิบ วัน หก เดือน เจ็ด วัน และ หนึ่ง วันนะครับ ในส่วนของเน็ตฟรีในคลิปนี้นะครับ ใครที่ สมัครนะครับ ครั้งที่หนึ่งไม่ได้นะครับ ให้ทุกคนลองกดสมัคร สองถึงสาม ครั้งดูนะครับ และหากข้อความไม่เข้านะครับ ให้ทุกคนลองปิดเครื่องและเปิดเครื่องดูใหม่นะครับ เพราะในส่วนของข้อความบางตัวนะครับ หรือเน็ตฟรีบางตัว ข้อความมันก็อาจจะ delay นะครับ และสำหรับใครที่จะใช้ส่วนของเน็ตฟรีในคลิปนี้นะครับ ก็จะต้องมีส่วนของเงื่อนไขนะครับ อยู่ สาม เงื่อนไข หนึ่ง นะครับ จะต้องเป็นซิมระบบเติมเงิน สอง จะต้องเติมเงินมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามร้อย บาทตั้งแต่วันที่เราเปิดใช้งานซิมมา และ สี่ นะครับ จะต้องเป็นซิมที่มีอายุการใช้งานนะครับ สูงถึง สาม เดือนมาแล้วนะครับ ใครที่มีครบ สาม เงื่อนไขนี้นะครับ รับประกันได้เลยว่าสามารถใช้ได้อย่างแน่นอน และเน็ตฟรีในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ได้ไปอ่านในส่วนของ ข้อมูลนะครับ จากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ที่สามารถเชื่อถือได้นะครับ ไม่มีการแต่งเติมใดๆอย่างแน่นอนนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมรหัสเน็ตฟรีของค่าย True Move H สิบเจ็ด ตัวนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปรับชมเน็ตฟรี สิบเจ็ด ตัวกันได้เลยนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็กดดอกจัน แปดห้าศูนย์ ดอกจัน หนึ่ง ดอกจัน หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์หก หนึ่ง เก้าสี่ สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน แปดห้าศูนย์ ดอกจัน หนึ่ง ดอกจัน หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์หกหนึ่งเก้าสี่ สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ สี่สิบแปด กิกนะครับ ระยะการใช้งานอยู่ที่ หก เดือน สามารถใช้เน็ตฟรีตัวนี้ได้นะครับ เดือนละ แปด กิกนะครับ ไปดูตัวที่สองได้เลยนะครับ เน็ตฟรีตัวที่สองนะครับ กดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม บี ระยะการใช้งานอยู่ที่ หนึ่ง วันนะครับ เน็ตตัวนี้นะครับ จะเป็นเน็ตที่จะต้องใช้สของตูปอยแรกมานะครับ ไปดูตัวที่สามกันได้เลยนะครับ ตัวที่สามนะครับ กดดอกจัน แปด สี่ศูนย์ ดอกจัน ดอกจัน แปดสี่ศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ วันละ หนึ่ง ครั้ง ครั้งละ หนึ่ง ชั่วโมง และสามารถใช้งานได้นะครับ นานถึง หก เดือนนะครับ ในส่วนของรหัสนี้นะครับ จะใช้ได้เฉพาะซิมที่เปิดใช้งานนะครับ ยังไม่เกิน เจ็ด วันเท่านั้นนะครับ จึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ ไปดูตัวที่สี่กันได้เลยนะครับ ตัวที่สี่นะครับ กดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามห้าหนึ่ง สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ ห้าร้อย เอ็ม บี นะครับ ระยะการใช้งานอยู่ที่ หนึ่ง วัน เน็ตฟรีตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเน็ตที่จะต้องใช้ปล่อยแลกมาเช่นกันนะครับ ไปดูตัวที่ห้ากันได้เลยนะครับ ตัวที่ห้านะครับ กดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเจ็ดสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเจ็ดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ สิบสอง กิกนะครับ ระยะการใช้งานอยู่ที่ หนึ่ง เดือน ไปดูตัวที่หกกันได้เลยครับ เน็ตฟรีตัวที่หกนะครับ กดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามหนึ่งห้าสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ ห้าร้อย เอ็ม บี ระยะการใช้งานอยู่ที่ หนึ่ง วัน ตัวนี้นะครับก็จะต้องก็จะเป็นเน็ตในส่วนของการใช้ True Point ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งเน็ตการใช้ True Point นะครับจะมี สาม ตัวนะครับ ก็คือตัวที่ สอง ตัวที่ สี่ และตัวที่ หก สาม ตัวนี้เพียงเท่านั้นนะครับ ไปดูตัวที่ เจ็ด กันได้เลยนะครับ เน็ตฟรีตัวที่ เจ็ด นะครับ กดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ สิบ กิก ระยะการใช้งานอยู่ที่ สามสิบ วันนะครับ ไปดูตัวที่ แปด กันได้เลยครับ เน็ตฟรีตัวที่ แปด นะครับ กดดอกจันหนึ่งเก้าเก้าดอกจันห้าสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง กิก ระยะการใช้งานอยู่ที่ หนึ่ง วันนะครับ ไปดูตัวที่ เก้า กันได้เลยนะครับ เน็ตฟรีตัวที่ เก้า นะครับ กดดอกจันสามดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าแปดสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าแปดสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ ห้า กิกนะครับ ระยะการใช้งานอยู่ที่ สามสิบ วัน ไปดูตัวที่ สิบ กันได้เลยครับ เน็ตฟรีตัวที่ สิบ นะครับ กดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันห้าห้าสามสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันห้าห้าสามสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง กิก ระยะการใช้งานอยู่ที่ หนึ่ง วันนะครับ ไปดูตัวที่ สิบเอ็ด กันได้เลยนะครับ ตัวที่ สิบเอ็ด นะครับ กดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยม ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ สอง กิก ระยะการใช้งานอยู่ที่ สามสิบ วันนะครับ ไปดูตัวที่ สิบสอง กันได้เลยนะครับ เน็ตฟรีตัวที่ สิบสอง กดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองดอกจันสองสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง กิก ระยะการใช้งานอยู่ที่ เจ็ด วันนะครับ ไปดูตัวที่ สิบสาม กันได้เลยนะครับ เน็ตฟรีตัวที่ สิบสาม กดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันห้าสามสี่เหลี่ยม ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันห้าสามสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ สอง กิก ระยะการใช้งานอยู่ที่ สามสิบ วัน ไปดูตัวที่ สิบสี่ กันได้เลยครับ เน็ตฟรีตัวที่ สิบสี่ นะครับ กดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเจ็ดสี่เหลี่ยม ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเจ็ดสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง กิก ระยะการใช้งานอยู่ที่ หนึ่ง วันนะครับ ไปดูตัวที่ สิบห้า กันได้เลยครับ ตัวที่ สิบห้า นะครับ กดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสามแปดศูนย์หกสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสามแปดศูนย์หกสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่สองกิกนะครับ ระยะการใช้งานอยู่ที่ เจ็ด วัน ไปดูตัวที่ สิบหก กันได้เลยครับ เน็ตฟรีตัวที่ สิบหก กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่สองกิกนะครับ ระยะการใช้งานอยู่ที่ หนึ่ง วัน ไปดูตัวที่ สิบเจ็ด ตัวสุดท้ายกันได้เลยนะครับ ตัวที่ สิบเจ็ด กดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสามสามแปดศูนย์หกสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสามสามแปดศูนย์หกสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งคลิกนะครับ ระยะการใช้งานอยู่ที่ เจ็ด วันนะครับ ก็ลองสมัครใช้งานกันดูนะครับ ใครได้ตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ก็ให้สกองใครที่ได้นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาแจกเน็ตฟรีเพียงเท่านั้นนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ